สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปะทะกับอาร์เซนอลนะครับเตะกันคืนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผม แมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ฟอร์มกำลังมาฟ้ากำลังเปิดนะครับเกมรับถือว่าเสียยากขึ้นนะครับสี่เกมหลังนะครับเสียไปแค่สองประตูเท่านั้นนะครับและเกมรุกนั้นก็เฉียบคมซะเหลือเกินนะครับยิ่งวันนี้พวกเขามีเหลี่ยมเหนือกว่านิดๆนะครับตรงที่ได้พักนานกว่าสองวันนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นต้องเล่นยูโรป้านะครับ อีกทั้งฟอร์มนอกบ้านของเจ้าปืนใหญ่นั้นยังค่อนข้างไปทางที่แย่นะครับแพ้ถึงสามเกมจากสี่เกมที่ผ่านมานะครับเอาชนะได้แค่ฟูลแลมเท่านั้นนะครับผมกับเรทราคาที่เปิดมาให้แมนยูต่อครึ่งลูกนะครับผมมองเลยว่า น่าลองวัดใจบอลต่อดูสักทีละครับผีแดงเล่นเกมใหญ่เก่งนะครับ บอกได้เลยนะครับบทชนะได้ในท้ายที่สุดแน่นอนแล้วครับเอาละครับฟันธงครับอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผด็จศึกครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง